ไม่พูดอย่างนั้นหรอก
คุณอย่าโทรคุณอย่าโทรไม่ผมจะคุยสิผมจะไปทำงานเนี่ย
มันจะป่วนคุณ
อ้าวปวดนะเดี๋ยวผมปวดกลับเลยได้ คุณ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 ไม่เดิน
สม จะตายแล้ว
จะพูดนะผมจะได้ตัวเองตายเอ๊ะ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 ใครโดด
ผมอยากนอนว่ะเฮ้ย
ก็นานสิ
อยากนอนดีความจริงอ่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
นอนเตียงเปียกของฉันดีกว่า เตียงผมโคตรเปียกอะทำอะไรมาวะเตียงเปียกงั้นอะ
เอ๊ะ
ผมไม่ล้างเถอะ นานก็ไม่ทำ
ไปอาบน้ำไป
ทำมันแหละแต่ว่าดูดิ
ไปอาบน้ำไป
คนอะไรว่าถือพวกนอนไปด้วยอะ
คุณไปอาบน้ำไป
ดูดิผมถือกระจอกเนี่ย
ไปอาบน้ำไป
อาบแล้ว
ไป
อาบแล้ว
ไปไป
อาบแล้วอยู่ทะเลทั้งวัน ผมอาบแล้วแมวนะ
ไป
ไม่ไม่อาบ
ไปเลย
ถ้าจิตใจผมสะอาดผมก็ต้องอาบ
ไม่ คุณ
โอ้โหแล้ววางผิดโอ้โหวางผิดโคตรเยอะโอ้
เพื่อไม่รู้
โคตร ไอ้ปลาดิไม่ขาดิ
เอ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 
เอ้ยเอาไป
เอเอไปไปดูห้องน้ำผมก่อน
ไม่ไอ้ปลาชั่วนั่นอยู่ไหน
ผมออกเกมแล้วนะ
ไอ้ปลาชั่วแกทำให้ฉันดูแย่ มานี่
ออกเกมดีกว่ามันเล่นคนเดียว
มานี่ไอ้นี่มานี่เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
นี่ห้องน้ำ
เอ้ย
โอ๊ยปวดขี้
ศึกตีว่ะคนตีปลา โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  มันซิกแซกจังเลยวะปลาอะไรวะโคตร เอ้ย อะไรของเขาว่าพาผมอยู่ห้องน้ำเรียกห้องน้ำเหรอ อันนี้อะไรเนี่ยผมว่าเรียกห้องน้ำเลยซ้ำ
อะไร ขี้อ่ะไอ้เดี๋ยวขี้เลย
<laughs> นี่เรียก
ขี้
ให้ห้องน้ำมันใหญ่
คุณมันเยี่ยจริงๆ
มันใหญ่เกินเกินเหตุว่ะ
คุณ ผมขี้อยู่ผมไม่ได้ล้างตูดเลย
สมหน้า
ผมจะขี้ไปเหยียบเตียงเตียงคุณเมื่อคืนนี้นอนกับขี้ไปเลย
ไม่นอน
อืมไม่เป็นไร
ไม่นอนแล้ว
เอ๊ะผมผมเอาเท้าจุ่มน้ำทะเลนะ
ไอปลาชั่วนั้นมันโคตรแย่เลยว่ะ
คุณนะผมเอาน้ำจุ่ม
แย่ดูดิ
คุณคุณคุณดูนี่ดูคุณดูนี่ดูนี่
ทำแบบพร้อมกับผมอ่ะ อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยปลานี่กวนตีหนู ไปไหน ไม่ได้ ไม่ไม่นี่ปลากระป๋อง
คนตายอย่างยากไอ้ปลาพวกนี้
ก็น่ามันจะติดเลย
ไปไกลอยู่มันอยู่บ้านมันอยู่ถาวรเลยแล้วตายยากโคตรเออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
ตายอย่างยากปลาอะไรวะ
เอ๊ะปลามันกัดตูด
ฮะ ปลาอะไร เรียกนามเองมาสิ
มันเรียกว่า ปลา
ปลาเรื่องแสงเหรอ
ไม่ต้องชื่อมันว่า
มีพวกมากี่คน
ปลาดื้อปลาดื้อ
มากันกี่ตัว ฆ่าฆ่าไปกี่คนแล้ว
คุณนี่มันนิสัยไม่ดี
ไม่ไว้ชีวิตเอวแหละ เมื่อก่อนผมใช้ชีวิตไว้แต่ครั้งนี้ผมไม่ไว้ละ
คุณน่ะ นิสัยไม่ดี
อะไรอ่ะ
นิสัยไม่ดีเลยคุณ
ทำไมมีอะไร
ก็คุณผลักผมลงขี้อ่ะ
คุณก็ผลักผมรู้ให้ปลากินได้เหมือนกันเราก็อย่างนั้นก็มันก็ได้นะ
แค่เหรอ เว้ย ไปไหน
เฮ้ยอีอืม
แค่นี้เนี่ยนะ
เอ้ยเอ้ย
ไม่
เออตายเพราะมันเลยนี่แหละ แลกกันเลยใครตายก่อนวันนั้นเป็นเกย์
คุณน้ำน้ำเสร็จจบคลิปนะ
คุณอาบน้ำคุณคุณอาบน้ำกี่ชั่วโมงอะ
ไม่ใช่
อาบน้ำนานด้วย
น้อง
ปานพาโหไม่ไปไม่ไปถึงครึ่งเลย ไม่ไม่ได้ว่าแต่ว่าผมอยากดูไอ้ปลากั้งนั้นจริงๆว่ะ ไอ้ปลากั้งนั้นคุณคุณบอกไปถึงไหนหลังบ้านเรา ไหนปลากั้งคุณไม่เห็นมีเลย
มีปลากั้งอยู่นั่นแหละน้องนั่นน่ะน้อง เนี่ยน้องน้องเนี่ยน้องน้อง
นี่ปลากั้งเหรอไม่ใช่เอสลอดเหรอเหมือนเอสลอดเลย
เนี่ย ไปสลับบ้านกูแล้วดิกั้ง
กั้งจริงอ่ะ
น่ารักไหม
มันก้างไหมอ่ะรีบช่วยพยาบาลด้วยซ้ำ
มันกั้ง ไม่ น้องน่ารักมากดูดิผมย่อในน้ำได้เลย
น้องสี่โพสอ่ะ
โอ้ยคุณออกผมคุณอย่าฆ่าน้องนะ
โอ้ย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 
ถ้าคุณฆ่าเนี่ยผมจะออกเกมไม่มั่งมาเล่น
เออ
ชีวิตถึงผมละ
ตายแล้ว
ผมรักน้องมาก
กั้งไงอ่ะไม่โอ
รัก
เขาไม่รักอ่ะเขารักแต่สัตว์อื่นอ่ะ
รักน้องรักน้องรัก
ไม่สนใจ
อะไร
ไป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 
เอ๊
ไปแล้วนะนะนะกลับบ้านดีกว่า กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
น้องกลับบ้านน้อง
อืมคุณก็ไปอยู่บ้านอื่นไปไม่ใช่อยู่บ้านผมแล้ว
อ๋อ
คุณไม่ใช่คนในครอบครัวผม
โอเคนะผมออกเกมนะ
เฮ้ยไปยังไงอะไรเนี่ยเอาล่ะผมนอนดีกว่าเอาล่ะผมต้องขอ
นอนเลยเช้าอีกอ่ะ
จบคลิปไปเรื่อยๆกดไลค์กดแชร์ตาม
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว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 เฮ้ย
เอาไว้คลิปหน้านะ แล้วผมก็พอไปกับแบบนี้เลยกันนะ
คุณ ทำไมคุณทะลุกระเพง
ผมเป็นวิเศษ
เดี๋ยวแมงกัด
ผมเป็นผู้ใช้วิเศษนะ
เดี๋ยวแมงจะกัดขานะ
ทำไมคิดว่าข่าวมันจะพิการเหรอเอาล่ะไปก่อนนะบ๊ายบา
เอ้ยตูดเหม็นมากเลย
ย อีขา